ครับ นี่คือลีลาของคุณ สุภวัฒน์ครับ เขาต้องหันหน้าไปทางทิศตะวันออกโอ้ผิดทิศครับ หันหน้าไปทิศเหนือครับเปลี่ยนทิศครับ ไม่เอาไม่เอาหันหน้ามาทางทิศนี้แหละเอา นี่
อ๋อเออตัดต่อ เออใบใส่แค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 ่อาจมฮับเอง
ให้พี่น้องได้ฟังเสียงแอกชัดๆถ้าเรานิ่ง ถ้าผมไม่พูดครับก็จะได้ยินเอาให้ฟังอีกครับ
สู้ๆ ลงกับพิมพ์บอกสู้ๆเนี่ยทำ
ครับนี่คือลีลาของคุณสุภวัฒน์ครับ นี่อ้าวโอ้โหแหมพอแนะนำจริงๆแอกเริ่มไม่ แอกไม่เล่นด้วยนะครับ ปีนี้มีผู้ที่มาสมัครเข้า แกว่งแอกนะครับในวันนี้ ยี่สิบกว่าท่านด้วยกันนะครับ ยี่สิบกว่าคน
เออแค่แค่ไม่ตกเอง
การแกว่งแอกนะครับเราจะพิจารณาเสียงแอกว่า เสียงแอกเพราะถูกใจยังไงไหมกรรมการเขาคุยกันแล้วนะครับว่าเสียงแอกมันต้องเสียงขึ้นลงยังไงดูเรมีแบบไหนนะครับเขาตกลงกันมาแล้วนะครับ ถ้าเป็นไปตามนั้นก็ได้คะแนนที่คะแนนอีกหนึ่งก็คือลีลาครับ ครับหมดเวลาครับ
ถ่ายกับสารพี่หน่อยถ่ายรูปสวยๆ